อยู่กันใน part ที่สี่นะครับผมหลังจากที่ลีออนสู้กับซาลาเมนเดอร์ไปนะครับ นอนหมอบกระแตตุยนี่นะ อืมสำลัก โอ้โห กระตุกอีกแล้ว ลืมปรับภาพ ไม่ลืมปรับภาพ ลืมปรับความเร็วเกมนะครับผม ให้มันคงที่ ภาพมันก็เลยกระตุกนะฮะ แล้วก็จะเกิดภาพมืดนะแบบ part ที่ก่อนๆมานะผม อันนี้ลืมแก้จริง แต่กระตุกไม่มากนะ โอ้โห เส้นเลือดขึ้น เจ้าช่วย อือหือ นี่คือสาเหตุที่ไอ้หัวเถิกนั่นมันไว้ชีวิตเรานะ เพราะว่าเรากำลังจะเป็นพวกของมันนะฮะ เราโดนฉีดไวรัสโดยซาเลอร์นะฮะ ตื่นขึ้นมาอยู่กลางกระท่อม เฮนิแกนโทรมา ไม่ต้องคุยก็ได้ครับ ตรงนี้เราต้องสู้กับไอ้พวกกลายพันธุ์แล้วแหละ ไปหาพ่อค้ากันหน่อยดีกว่า ซาลาเมนเดอร์ก็ตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะยิงปลาตรงนี้ได้ แต่ผมไม่ยิงนะ ผมจะไปหาพ่อค้า ไปกันเลยดีกว่า พอดีไหม เรือเข้าไปพอดี โอเค มันเข้าให้เองนะ อื้อหือ ขับให้เอง จอดให้เองอัตโนมัติด้วย ผมจะเข้าหลังร้านพ่อค้านะ อันนี้ผมไปรู้วิธีเข้ามานะ เอาไม่ได้แล้ว จริงๆมันเข้าหลังร้านพ่อค้าได้นะ ผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะ พอไปดูจากช่องอื่นมานะครับ แล้วก็จริงๆมันมีการวิธีการเออเก็บปืนเอด้าด้วยนะ แล้วก็ มันเป็นบั๊กอะเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องเข้าไปยังไงนะ ผมก็ไม่ไปดีกว่า นี่อะไรบ้างเนี่ย สักครู่นะ เดี๋ยวผมขอหาทางลงแป๊บหนึ่ง สรุปผมหาทางเข้าไปเจอนะ <laughs> แต่คนอื่นก็หากันเจอ เออ แปลกดี อ่ะ ไปซื้อของกับพ่อค้ากันดีกว่า
Got a selection of good things on what are you selling?
ไม่มีอะไรซื้อแล้วครับผมอ่ะ ผมมาอัปเกรดเฉยๆนะ
What are you buying?
ไอ้ปืนช็อตไฟฟ้านั่นมันอัพได้ป่าวะ อัพไว้เดี๋ยวเผื่อใช้เวลา ฉุกเฉินจริงๆนะ ไม่ได้วะ โถ่ ไอ้ ไอ้หน้าเลือด อัพอะไรก็ไม่ได้ ขายแต่ปืนไม่ขายกระสุน มึงขายทำไม เซ็งไปดีกว่าครับ ไป มาขับไปเองนะตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยผมต้องขับเอง กลับเข้าฝั่งกันดีกว่า ผมมาถูกทางไหมหนอ ถูกเนาะ ถูกแล้ว ไม่จำเป็นนะ ผมไม่จะปา ไปดีกว่า นี่สินะ ประตูที่เราต้องเข้า ไปกันเลย มาแล้วครับ ฮึ เป็นอะไรลุง ชัก ชักก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว เดินเข้ามาหัวแตก อือหือ ปรสิตงอกครับ รัดประกัด บับมาให้ ไม่ต้องมาชี้หน้าด่า ไม่ต้องมาชี้หน้าด่าเลย งอกไหม ไม่งอก อย่างงอกเลย งานยาก ตรงเนี้ยงอกแน่ๆกระโดดยาวๆ ตรงนี้ต้องโหนเชือกนะครับ ใครรอไหม ไม่มี โหนเชือกลงไป นี่ขนาดเป็น พี เอส สอง นะผมเก่าแล้วนะ เอามาเล่นในโทรศัพท์มือถือก็ยังคงชัดอยู่เหมือนเดิมนะ สวยดีอ่ะ อะไรแล้วตก เอ้า กูยิง กูยิงไม่โดนนะ เฮ้ย กูยิงไม่โดนนี่นะ ใจส่อแท้ไอ้ห่า ยิงไม่โดนยิงตกมาตาย โดนสะเก็ดปืนเหรอ ตรงนี้นะครับ กระโดดไปแล้วก็ยิงไปดีกว่า เอ้า เอ้า นี่กูยิงไปตอนไหนวะ มีกล่องอีกอันนึงอยู่ไหนวะ ไม่มีแล้ว ค่อยไปยิงครับ นี่ไง เรียบร้อย ยิงก็ไม่ถูกที่เขานะ เขาต้องไปยืนยิงอีกที่หนึ่ง ผมไปยืนยิงอีกที่หนึ่ง เสียงมันใครโดดลงมาวะ ใช่ไหมวะ เสียงนั้นตุ๊บนึกว่าใครโดดลงมา ตรงเนี้ยใช่แน่ๆเนี่ย ปีนไปดิ มีใครไหม ไม่มีใครนะ มาปิดน้ำตกตรงนี้นะ yes ดิ อื้อหือ ฉากสวยมากครับ แล้วพวกมันก็จะแห่กันออกมา ต้มเรียบร้อยครับ เปลี่ยนทางน้ำแล้ว โอเค ถ้ำเปิดนะครับ ทีนี้แหละตีนก็จะมาหาเรา รีบไปเลย รู้ชะตากรรมอยู่แล้วแหละ มึงมาเลย มึงไม่ มาสองทางเลยวะ รับศัตรูทางเดียวครับ เล่นอย่างชาญฉลาด ทางนี้ไม่มี อุ้ยกระตุก ไหวไหมเนี่ย ไหวดิ เออ ไหว เล่นอย่างชาญฉลาด รับศัตรูทางเดียว กี่ตัวก็มา มากี่ตัวก็ช่างมันครับผม เรารับศัตรูทางเดียวไว้ก่อน ลอยมาแค่ทางเดียวนะ เราจะได้ยิงไหว อะไรแวบๆ อยากได้ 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 เก็บ กลับไป แหวน เข้าถ้ำกันครับ อย่าติดถ้ำนะลีออน แล้วผมมีกุญแจไหมเนี่ย อ๋อมีอยู่แล้วนี่ว่า ซึ่งผมลืมไปแล้วผมได้มาตอนไหน เพนเกนโทรมา ไม่ต้องฟังมันพูด <laughs> ไปเลย เราต้องกลับเข้าโบสถ์อยู่แล้วแหละ อย่างนี้ว่ะ ตรงนี้คือที่ไหนวะ มีเรืออยู่ตรงนี้ ไป ย้อนมันขับให้เว้ย โอเค เกมมันขับให้เองนะครับ เจอพ่อค้าอีกแล้ว อ๋อ นึกออกแล้วตรงนี้ ผมกำลังจะไปสู้กับยักษ์นะครับ คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ เดินเข้าประตูอย่างมั่นใจ มา เผชิญโลกแห่งความจริงกันครับ งามไส้ครับ มันปิดประตูแล้ว ปิดหมดเลย แล้วมันก็เปิดประตูใหญ่ครับ อะไรอะไรปิโนปิโนอะไรจะขับรถปิโน่ จะขับรถปิโน่ มาแล้วครับยักษ์ อือหือ รู้ว่ามันยาก มึงจะดึงออกมาทำไม โอ้โห พระเจ้าช่วย มึงดึงออกมา พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง นักเรียนน่ากลัวจังเลย อือหือ มันซัดหมด ชาวบ้านกระเด็นหมดครับ ไม่สนใจพวกใครพวกใคร พวกกันเองแท้ๆ ยังโดนดูครับ อือหือ บีบ กระทืบ อือหือ เรียบร้อยครับ ไปหมด เปรี้ยง เออ คำราม ยิง เฮ้ย เฮ้ย อือหือ โอ้ย ดีนะทัน วิ่งก่อน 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 เลี้ยววิ่งก่อน ย้อนวิ่งไปไกลกัน โอ้ย เดี๋ยวตั้งหลักก่อน อุ้ย อืม ยายา เอาอะไรเยอะลูกซองเนี่ย เหมือนเดิม หมุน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 แทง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 ดิแทงดิ อ้ายหมามาช่วยแล้วครับ เฮ้ยน้องหมามาช่วย
It's that dog.
เฮ้ยด็อก <laughs> หมาน้อยยอดฮีโร่ครับมาช่วยแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งหลบตามบ้าน หมากำลังล่อให้ครับไป แต่จังหวะนี้มันก็มากระ หน่วงอะไรตอนนี้ไม่รู้ครับเฮ้ยโอ้โหล่อทางกูอีกไอหมาเปรต หมาชั่ว ใจเย็นดิ อย่าล่อทางกู เอ้า อะไรวะนัดเดียวไปเลย เอาเลยครับ มา เด็ด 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 เด็ดแล้ววิ่ง วิ่งยาวๆ อุ๊ย วิ่งก่อนเลย ลีออนวิ่งก่อนเลย ลีออนเปลืองยาวะ ยังไงดีวะ เฮ้ย วิ่ง เออ งอกแล้ว งอกแล้ว กำลังงอกงามเลย เอ้ย จบ มา อะไร กดอะไร เอ้ย รอด ไม่ต้องกดครับ ไม่ต้องกดครับ รอดเอง โอ้ย ใจกูเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลยลีออนเอ้ย ที่ไปดีกว่าครับ เสียวอะ โอเค ผมขอแจ้งทุกคนนิดนึงนะ แต่ที่มาถึงตรงนี้แล้วนะ ผมว่าต้องอัดใหม่นะฮะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมวิ่งมั่วนะฮะ ซึ่งผมวิ่งไปผิดทางนะ ทางที่แท้จริงนะผมต้องมาทางนี้ ถูกป่าวะ นี่ดิผมต้องมาทางนี้ครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมวิ่งไปผิดทางนะ ผมวิ่งกลับไปทางเดิมที่ว่าไปสู้กับซาลาแมนเดอร์นะฮะ ไกลเลยครับ ผมก็เลยต้องมาเริ่มอัดใหม่ตรงนี้นะครับ ไปสู้กับยักษ์ใหม่อีกทีนะ ผมก็เลยต้องถือ Killer Seven อย่างที่ทุกคนเห็นนะ <laughs> ตัดต่อเลย เสียใจครับ ไปผิดทาง ไม่เป็นไรครับผม โปรเจกต์เรายังต้องเดินหน้าต่อไป ไหนๆคิดอยากจะเล่นแล้วก็ต้องเล่นให้สุดครับ ตรงนี้มีหมานี่หว่า ไม่เสี่ยงใช้ Killer Seven ดีกว่า ใช้อันนี้แหละ ลูกซองนี่แหละ เนี่ยวะ เจอแล้ว ใช่ป่าวะ เฮ้ย อืม ตายไปบอยแบนด์ เดินรถเยอะๆเดี๋ยวให้กิน ไหนวะ มีใครอีกไหม น่าจะไม่มีเนาะ ตรงนี้ต้องเราต้องเข้าไปเก็บอีกไหมเนี่ย ลืมไปแล้วว่ะ ไม่มีแล้วนะครับ เอด้ามาเก็บไปแล้วนะ Separate Way นะผมอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าเล่นลีออนอย่างเดียวก็เหนื่อยชิบหายแล้วนะ เข้าปราสาทกัน ผมมีไหมเนี่ย ผมมีนะ ไปช่วยแอชลีย์กัน ไปทางไหนวะ ทางนี้เนาะ มีใครรอไหม เสียวเหลือเกินครับ หวาดเสียวทุกอนูรูขุมขน ปีนขึ้นไป ล็อกอยู่ ผิดทาง ไม่ได้ไปศึกษาทางมาก็อย่างนี้แหละ เออ วิ่งผิดวิ่งถูกอะเนาะ ตุ่ม อ่ะ กลับขึ้นไป มันไม่ใช่แต่แรกนะ เมื่อกี้นี้ขอตัดทิ้งไปนะ กลับมาขึ้นบันไดอีกทีนะ เพราะว่าวิ่งผิดทาง จริงก็ต้องมาทางนี้ครับ แล้วก็มาที่เครื่องนี้นะ มาเล่นไอ้นี่กันดีกว่า ที่ฉายแสง เดี๋ยวผมโชว์แบบเทคเด็ดจบให้ดูนะครับผม แดงลง เขียวซ้าย น้ำเงินขวา โอเค มันอยู่ถูกทางแล้ว ฮะ เป็นไงครับ เทคเดียวผ่าน ที่ไหนได้ไปศึกษามา <laughs> จะไม่รู้ได้ยังไง ไปทาง เราต้องโดดกลับไปดิ ขอสำรวจแป๊บ ทางนี้ดิ โอเค เจอแอชลีย์แล้วนะ วิ่งผิดวิ่งถูก เปิดเข้าไป
Ashley.
แอชลีย์
Don't come!
อย่าเข้ามา อือหือ เฉียวหัวเอลีออนนิดเดียว
Take it easy.
No! Get away!
ไม่ออก ไป
Calm down. Everything's going to be just fine.
จะกลัวเลย พ่อเธอเป็นคนส่งฉันมา
My name's Leon.
ฉันชื่อลี ออน
I'm under the president's order to rescue you.
ฉันจะมา
What?
พาเธอกลับ
My father?
พ่อฉันเหรอ
That's right. And I have to get you out of here.
ใช่จะพา เธอออกไปตอนนี้
Now come with me.
รีบไปเร็ว <laughs> ฮันนิเกน โทรมาอีกแล้ว กูไม่รับ กูรีบไปบวก ถีบเลยครับประตู แล้วมันต้องลงทางไหนวะ ลืม เอาแอดลี่มึงหลบดิ เดี๋ยวผมขอเช็คปุ่มก่อนนะ
Wait. Follow me.
โอเค ปุ่มนี้ โอเค รู้แล้ว สั่งแอดลี่ตามยังไง โอเค ทำเป็นแล้วครับ มารีลงมา อือหือกระโดดซะ วิตายแล้วลืมส่องเกงในครับ เดี๋ยวเผื่อคนอยากดู
I'll take the girl.
Who are you?
นี่เจ้าบุกมาถึงนี่เลยเลยเนี่ยฮะในสุด
If you must know,
จากแกก็เจอ
my name is Osmund Saddler, the master of this fine
ฉันชื่อออส มอนซัตเลอร์ ฉันคือศาสดา พระบิดา
religious.
ไม่ใช่
What do you want?
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
<laughs> นี่มึงกำลังจะทำอะไร อีกไม่ นานมึงก็จะเป็นพวกของกู
No longer will the United States think they can police the world forever.
แล้วกูก็จะครองประเทศยูไนเต็ดสเตท
So we
โดย การฉีด
kidnapped the president's daughter
เชื้อไวรัส ใส่แอชลี่นะ
in order to give her our power
แล้วให้แอชลี่กลับไปแพร่เชื้อ
and then
แล้วก็จะยึดครอง
send her back.
ประเทศ
No.
นี่ครับแอชลี่ก็โดนเหมือนกันครับ จึกเข้าไป โอ้โห หน้าอย่างฟิน
Leon, I think they shot something in my neck.
ยอน ฉันก็โดน ฉันโดน ฉีด
What did you do to her?
จะทำอะไรเธอ
We just planted her a little
ก็แค่ให้ของขวัญบางอย่าง
gift.
ให้เธอเอากลับไปให้พ่อ
Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father.
<laughs> กูแปลมั่วหมดเลยครับ
<laughs>
ฉีด
But before that,
เชื้อไวรัสเข้าไป แล้วให้ เธอเอากลับไปให้พ่อ
I thought I might bargain with the president for some donation.
แล้วก็แพร่เชื้อสู่ประชาชน แล้ว มันก็จะยึดครองนะ
Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running.
ประเทศ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์นะ
Faith and money will lead you nowhere, Saddler.
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift.
When I was unconscious.
Oh, I truly hope you like our small but special contributions.
ลีออน ก็โดนฉีดแล้วเหมือนกันนะฮะ นี่
When the eggs hatch, you will become my puppets.
แกไม่รอดแน่ เดี๋ยวแกก็ต้องเป็นพวกของฉันนะ
Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your mind.
อีกไม่นานฉันก็จะควบคุมแก
Don't you think this is a revolutionary way to promulgate one's faith?
เนี่ย
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
ใช้เชื้อ ไวรัสนะใน การควบคุม เรียบร้อยพวกมา ต้องหนีแล้ว ฝ่ายจูงมือแอชลี่หนี อื้อหือ ธนูไฟยิงไม่โดน จบครับ
You okay?
<laughs> อยู่โอเคไหม
Uh, Leon, what's gonna happen to us?
ไม่เป็นไรจ้ะ รีบหนีกันดีกว่า
Don't worry. We got into this mess,
รีบ ไปครับ
we can get out of it.